โคตรฟาด ยางหลังฝน นี่พี่น้อง กรีดกันวันนั้นฝนลง
ดีนะ
ถ่ายคลิปที่แล้วคลิป
ดีนะยังได้อยู่ <laughs>
กรีดตากฝน <laughs> ดีนะยังได้อยู่ได้เป็นบางส่วน บางส่วนก็บ่ได้
ทั้งแดดทั้งลม
สวัสดีตอนเช้าเช้าสายสายพี่น้องเจ็ดโมง <laughs> เจ็ดโมงแล้วไม่ได้กรีดทรายแห้งข้างหัวน้ำอยู่
เช้า เช้าหรือสาย
นั่น
ลืมตะขออีกแล้ว
เรื่องดีจังเล็กกอยางเนี่ย เช้าเช้าสายสายนี่แหละ นะครับ อย่างว่าเงินหน่อยมีเด้อ เก้ามีดแล้ว มีที่สิบก็ลั่นกรีด <laughs> มีได้เก้าน้ำฝนล่าง ได้บ่เต็มที่วันใด มื้อนี้อากาศน่าจะร้อนพี่น้อง น่าจะร้อนเพราะว่าแดดมาแต่เช้าเจ็ดโมงมาแล้วครับ อุ้ย โอ้
ว่ามันตื่นอั่น
ได้สักมีหลายมื้อนะนี่ ได้สักมีหลายมื้อนะน้ำลงถั่วยางนะ ลมออกเบิด เปียกถุงมือ สูบ
สามคู่แล้ว ตัวแต่มันฟดอันนี้เนาะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า มันจะได้เยอะไหมเพราะว่าหลังฝนตกคาดว่านา ต้นยางเขาได้กินน้ำน่าจะออกดีอะไรมือนี้เนาะ น่าจะออกดี เหมือนมันอาบลงมันนั่น นั่นนะ สีชมด้วยนะครับผมสำหรับหนายาง เนียน แดดมาไว้ไว้เองสิ กลัวอย่างเดียวกลัวว่า ใบยางจะเป็นลาแป้งยางหักแล้วก็ร่วงหล่นนะ ที่ผ่านมามันก็มีอยู่นิดหน่อยที่ว่ามันเป็น ใบกลางพอสมควรแล้วมันเป็นจุดเป็นจุดแล้วใบมันหยักๆมันบ่ใคร เหลี่ยมมองนะ ก็เป็นอยู่ครับแต่ว่าแห้งบ่เป็นแห้ง ลาแป้ง
จกไว้อย่างดีจักสิออกส่ำใด <laughs>
เพื่อไว้เพื่อไว้เดี๋ยวมันจะหล่น เมื่อน้ำ ฝนผ้าเอาออกมันนั่นไป ไอ้ลุงให้เบิ้งลุงโพดอยู่มันน่ะ มาโอเค เอาซึมกัน โอ้ยตอนนี้ได้สองถ้วยพี่น้อง ต้นนี้มันนั่นละ มันนั่น <laughs> ต้นนี้ละที่ว่าได้ แล่นหนีฝน <laughs> ต้นสุดท้ายมันน่ะ
นี่บ่อันหยอดอันนั้นน่ะ
เลื่อนถอยพี่ป่ะถอยพี่ถอยพี่
เออ มาดูกันว่าจะฟดเร็วไหม
อะไรคือฟด
น้ำร้อน <laughs>
ข้างจะหยดใจอยู่ด้วยเนาะ
อืดอยู่ โปะโปะโปะ
อ่ะมันนั้นมันเป็นทั้งทีละมันน่ะ อ่ะ ก่อนนี้ไปจะอัด <laughs> ก่อนนี้ไปที่เขา โอเค ลาพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดติดตามครับ กดไลค์ให้นิดนึงครับพี่น้องครับ <laughs> กดไลค์ให้ในพี่น้องครับผมมีแต่ยอดเบิ่งแต่บ่มียอดไลค์พอบนใดครับ ยังจะได้กะกดไลค์นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ